สวัสดีทุกท่านครับในวันนี้ผมจะพาคุณมาสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ริมทุ่งนาแล้วกันนะครับ ที่ตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ เป็นที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะพาสำรวจนะครับ ในขนาดของที่ดินนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ไร่ 2 งาน 18.8 ตารางวา ตรงนี้นะครับจะเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่กำลังมองหาพื้นที่สีเขียวครับใกล้เมืองเพื่อสร้างความสุขหรือว่าผลกำไรนะครับ เหมาะมากนะครับกับการทำเกษตรกรรมนะครับ ผมก็จะ พาทุกคนไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ จุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเลยนะครับ ว่าในบริเวณนี้ครับ3 ไร่ 2 งาน 18.8 ตารางวาเนี่ยจะไกลแค่ไหน ตอนนี้ครับที่ผมมาก็จะเป็นเวลาเย็นแล้วครับพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเริ่มตกดิน แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้ก็ เดินมาก็เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะสัมผัสได้เลยตรงนี้เลยสังเกตเห็นนะครับ ว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผืนดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะมากๆครับสำหรับการทำเกษตรกรรมแบบผสม หรือว่าปลูกข้าวหรือทำสวนผลไม้ และที่สำคัญบริเวณนี้นะครับ คุณจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือว่าน้ำครับ น้ำนี่มีส่วนสำคัญกับการทำเกษตรพวกนี้มากเลยครับ สังเกตดีๆครับ จะมีร่องน้ำครับ เวลาเราเดินมาเนี่ยร่องน้ำจะอยู่ด้านข้างตลอดเลยนะครับผม แล้วก็ เราจะต้องเนี่ยมีการใช้น้ำตลอดทั้งปีเลย เวลาทำเกษตรเนี่ยทำให้เพาะปลูกเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้งเลย ในจุดนี้ก็มีการหักเลี้ยวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นที่ดิน2แปลงนะครับ รวมกันเป็น3ไร่ เราก็จะหักขวามานิดนึง ตอนนี้ จากการสังเกตก็ น่าจะเดินมาแล้วประมาณเกือบครึ่งทางนะครับ เกือบครึ่งทางละ ผมว่าจุดนี้ก็ เราจะปักธงไว้ ให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนนะครับ พื้นที่อาณาเขตว่าเท่าไหร่ เผื่อว่าอาจจะมาดูเองหรือว่าอาจจะ มากับทางผมก็ได้นะครับ ถ้าติดต่อมาก็เราจะพาไปดูพื้นที่จริงๆกันว่า เป็นประมาณไหน ครับ ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้ว อากาศตอนนี้ก็ ใช้ได้นะครับ อากาศเย็นสบาย ผมว่าใครได้แปลงนี้ไปก็สามารถทำเกษตรได้ดีมากนะครับ น่าจะสร้างผลกำไรให้กับ ผู้ที่ได้ถือครองที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวให้เดินสำรวจไปก่อนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ เดินวนมาเกือบจะครบรอบแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่าที่แห่งนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากเลย ด้านข้างอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็จะมีร่องเหมืองสาธารณะนะครับ แล้วภาพที่คุณเห็นนะครับ อยู่ด้านหน้านี้ครับ จะมีวิวภูเขาครับ ทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างมากเลยครับ อากาศก็บริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินที่ดูแล้วนี่มีเสน่ห์นะครับ ผมมองว่า เป็นที่ดินที่แบบให้ความสงบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ น่าจะเป็นที่ดินที่ทำให้เราสร้าง กำไรนะครับ สร้างเงินนะครับ ให้กับ อาชีพเกษตรกรหรืออาชีพเกษตรกรรมของเราเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับผมอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะถึง บริเวณที่เราเริ่มต้นเดินกันมานะครับ นี่ครับ ก็จะแผนกล้องนี่ครับ เมื่อกี้เห็นศาลาครับ ศาลาที่เราผ่านมาเมื่อกี้ตอน เริ่มต้นเลยครับ ตอนแรกๆเลย ก็เดินให้ คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยว่าเนี่ยครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้ ขนาดความยาวประมาณนี้ ถ้ามาเดินจริงๆก็เหมือนกับในวิดีโอเลยครับ ที่ผมเดินขนาด แล้วก็บรรยากาศ อีกนิดเดียวครับ ก็จะถึงจุดหมายแล้ว นิดเดียว ตอนนี้ก็ให้คุณผู้ชมดูวิวไปก่อนนะครับ ข้างหน้าผมก็ จะเป็น ภูเขานะครับที่เขาเรียกว่า ฝายท่าช้างนะครับ ก็ เป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงหนึ่งที่ ตำบลป่าแดงนะครับ จะมีคนอยากไปพิชิตก็เยอะเหมือนกันนะครับ ในคลิปวิดีโอ YouTube เนี่ยเยอะแยะเลยสามารถไปดูได้ ครับแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนิดเดียว ก็จะถึงจุดหมายแล้วครับ ส่วนถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ จอห์นตามเบอร์โทรที่ผมให้ก็คือ 094 092 3446 หรือว่าต้องการที่ดินรูปแบบไหนนะครับ ที่ดินปลูกบ้านที่ดินที่จะขุดไปถมไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆ หรือต้องการที่ดินเกี่ยวกับ ด้านอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เช่นกันนะครับ ในจังหวัดแพร่แล้วก็บริเวณภาคเหนือตอนบนทั้งหมดนี้ครับ สามารถติดต่อผมได้เลย และในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชม วิดีโอที่ผมได้ทำในวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับผม